แต่การศึกษาของฟินแลนด์คือการเรียนรู้ และซึ่งมันมีตั้งแต่เกิด จนถึงคุณตาย แต่ครอบครัวคือพ่อแม่ต้องกินอิ่มนอนหลับ สามารถดูแลมีเวลาดูแลลูก ดังนั้นความเหลื่อมล้ำเป็นสิ่งแรกที่เราต้องจัดการ
การที่ประเทศฟินแลนด์ตกอยู่ภายใต้การปกครองของสวีเดนเป็นระยะเวลานานถึง 600 ปี และอยู่ภายใต้การดูแลของรัสเซียอีก100 กว่าปี การจัดการศึกษาในสมัยโบราณของฟินแลนด์จะอยู่กับวัดหรือศาสนสถาน โดยมีพระสงฆ์ของศาสนาเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ส่วนมากจะเรียนเพื่อการเป็นพลเมืองที่ดี และท่องจำคัมภีร์ไบเบิล ประเทศฟินแลนด์มีการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาอยู่หลายครั้ง โดยเฉพาะสมัยที่ตกเป็นอาณานิคมของรัสเซียและสวีเดน ทำให้ฟินแลนด์พยายามสร้างระบบการศึกษาและจุดมุ่งหมายของประเทศขึ้นใหม่ การศึกษาภาคบังคับในฟินแลนด์หรือโรงเรียนประถม เริ่มขึ้นช่วงทศวรรษที่ 1970 และมีการผลักดันอย่างจริงจังในช่วงทศวรรษที่ 1990 ด้วยการดำเนินโครงการปฏิรูปที่ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้ปัจจุบันฟินแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบการศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์สูงที่สุดในโลก เรื่องราวของฟินแลนด์จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ต้องลองไปฟังอาจารย์กุลธิดารุ่งเรืองเกียรติกันดูค่ะ
เขาบอกว่าไอ้ความยับเยิน ของประวัติศาสตร์ของฟินแลนด์ การเป็นเมืองขึ้นการผ่านสงครามโลก ทำให้คนฟินแลนด์และรัฐบาลฟินแลนด์ตระหนักว่า จะฟื้นฟูประเทศต้องไป ปฏิรูปที่การศึกษาจริงไหม
ใช่ค่ะ ต้องไปปฏิรูปมนุษย์ จะทำอย่างไรให้มนุษย์มีคุณภาพ
ฟินแลนด์เขาใช้คำว่าพัฒนามนุษย์ใช่ไหม เขาไม่พูดเรื่องการศึกษาใช่ไหม
ในระดับปัจเจก ค่ะ ใช่
การพัฒนามนุษย์ก็ระบบของบททั้งหมดนี่เขาถือว่าเป็นการพัฒนามนุษย์
ใช่ค่ะ
มันแตกต่างไงกับการพัฒนาการศึกษา
ฟินแลนด์ การพัฒนาการศึกษาดูที่ระบบและโครงสร้าง แต่การศึกษาฟินแลนด์ดูที่มนุษย์และการเรียนรู้ของมนุษย์ ดังนั้นระบบถูกสร้างมาเพื่อพัฒนามนุษย์ เราไม่ได้มองที่ระบบก่อน เรามองที่มนุษย์ก่อน
ไม่ใช่ทำให้มนุษย์ไปสอดคล้องกับระบบ
ใช่ค่ะ
แบบที่ในสมัยรัชกาลที่5เรา เอาเด็กเข้าโรงเรียนแบบตะวันตกเพื่อจะหล่อหลอมเด็กของเราให้เป็นข้าราชการหรือพูดภาษาของผมคือไม่ใช่ภาษาผมที่สมัยรัชกาลที่6เนี่ยคือเป็นเสมียนนั่นเองแล้วต่อมาก็บอกให้ไปเป็นคนงานโรงงานอุตสาหกรรมของฟินแลนด์ไม่ใช่
สัก อืม ของฟินแลนด์หลังจากปฏิรูปนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มันความคิดเริ่มจากการปฏิรูปว่าไม่ใช่ปฏิรูปเพื่อให้เด็กไปอยู่ในระบบ แต่ให้เพื่อพัฒนามนุษย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สร้างระบบเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของมนุษย์
พอรัฐบาลฟินแลนด์และคนฟินแลนด์รู้สึกว่า มันต้องลุกขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็ลุกขึ้นก็ไปมองที่การพัฒนาลงทุนที่การพัฒนามนุษย์
ค่ะ
งั้นการลงทุนพัฒนามนุษย์เขาไม่ได้หมายความว่าไปลงทุนที่โรงเรียนอย่างเดียวความหมายที่ผมจะถามแต่เป็นลงทุนตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาอยากให้อธิบายอันเนี้ยแล้วความเป็นรัฐสวัสดิการมันก็เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ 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 เขามองว่าการศึกษาแรกของเด็กเริ่มต้นที่พ่อแม่ ดังนั้น อย่างเช่นนะคะสวัสดิการที่เขาให้คือคุณแม่สามารถลาคลอดได้ก่อน2 เดือนก่อนคลอดเพื่อที่จะไปเตรียมตัว แล้วอีก8 เดือนหลังจากคลอดเขาค่อนข้างสนับสนุนให้ทั้งพ่อและแม่ออกมาช่วยกันเลี้ยงลูกเป็นระยะเวลา8 เดือนแล้วถามว่าจะเอาอะไรกิน
แต่เดือนนี้ออกจากงานทั้งคู่หยุดจากงานทั้งคู่ไม่ใช่ออกหยุดงาน
หยุดค่ะ
โดยได้รับเงินเดือนเต็ม
ค่ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่
ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนที่รัฐสนับสนุนเขาจะมีองค์กรที่ชื่อเกลา เป็น State Insurance คือเป็นเหมือนประกันสังคมของเรา ที่จะคอยดูแลในส่วนนี้ ให้พ่อแม่อยู่ได้
มันรวยมาจากไหนในฟินแลนด์
มันเก็บภาษีแพงค่ะ มันเก็บภาษีแพงมาก ด้วยความที่การปกครองของฟินแลนด์เนี่ยมันไม่ได้รวมศูนย์อยู่ตรงกลาง เทศบาล
ภาษาของเราคือกระจายอำนาจ
ค่ะกระจายอำนาจออกมาดังนั้นเทศบาลก็จะมีอำนาจในการจัดการไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขหรือการศึกษา ครอบครัวฟินแลนด์เนี่ยก็จะมีพยาบาลหรือว่านัก เขาเรียกว่าอะไรอนามัยที่จะคอยมาดูแลแม่และเด็กที่บ้าน
ของเราก็มีนะแต่ทำไมของเรามัน
เรามาถึงบ้านเลยเหรอคะ
คุณภาพมันไม่ถึงอ่ะ
เรามาถึงบ้านเลยเหรอคะเขามาดูห้องหับมาดูว่ากินอะไร
เบอร์ โอ้ดูหมดเลย
ค่ะ มาดูว่าเด็กนอนตรงไหน
เหรอ
ค่ะ
แล้วถ้านอนไม่ถูกพ่อแม่ปล่อยปละละเลยเขาทำไง
เขา เขาก็จะมาเขาก็จะต้องมามีการตรวจใช่ค่ะ
มาแนะนำ ใช่ไหมผมทราบว่าแม้แต่การเลี้ยงดูเด็ก ที่จริงเนี่ยจะต้องควรจะส่งไปที่เขาใช้ภาษาอังกฤษ day care
ค่ะ
center ใช่ไหมฮะ
ค่ะศูนย์เลี้ยงเด็ก
แต่ว่าพ่อแม่ก็ สามารถที่จะบอกไปส่งลูกไปที่ day care center ได้
ใช่ค่ะ
ทำ day care ที่บ้านได้
ค่ะฟินแลนด์จะมีประมาณ2-3ระบบค่ะมีพ่อแม่ที่ดูแลลูกเองเลย มี daycare ที่เป็น บุคคลทั่วไปแต่ว่าได้รับการอบรมให้สามารถรับเลี้ยงเด็กได้เป็นจำนวน เล็กๆไม่กี่คนแล้วก็มี daycare ศูนย์รับเลี้ยงเด็กที่เป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็กจริงๆค่ะ พ่อแม่ก็เลือก ว่าชอบแบบไหน จะส่งหรือไม่ส่งก็แล้วแต่
แต่เขาจะควบคุมคุณภาพ
พ่อแม่ ฟินแลนด์
ถ้าทำ day care ที่บ้าน
ค่ะ
ใช่ไหมรัฐจะมาดูแล
ก็ต้อง ใช่ค่ะแล้วก็ต้องได้รับการอบรม จากรัฐคือฟินแลนด์เชื่อมั่นในระบบการอบรมบุคลากรของเขามากถ้ามาพูดเรื่องการศึกษาเนี่ยครูฟินแลนด์ไม่โดนประเมินนะคะ คือเชื่อว่าอบรมมาแล้วเรียนมาแล้วมีคุณภาพแล้ว
อบรมบ่อยไหม
2 ปีที่เรียนอยู่ในโรงเรียนที่เป็นครุศาสตร์ หนึ่งอันนั้นคือพื้นฐานที่จะทุกคนต้องผ่านครูทุกคนต้องผ่านแล้วก็จบปริญญาโทนะคะ หลังจากนั้นในแง่อาชีพการเป็นครูคุณจะต้อง เติมเต็มกล่องที่มันเป็นการอบรมอยู่ตลอดคือคุณต้องหาว่าคุณถนัดอะไรคุณชอบอะไรแล้วคุณก็จะต้องได้รับการอบรมเรื่องนั้นๆที่คุณสนใจตลอดเป็นส่วนหนึ่งเป็นภาระงานอันหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วระบบนี้เมืองไทยก็มี
ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เขา ใช้ความรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอาหารกับการพัฒนาเด็กและพัฒนาสมองเด็กไหม
เขาจะมีเหมือนเป็นเท่าที่จุ๋ยไปกับพยาบาลมาเขาก็จะมีพยาบาลจะคอยบอกว่า อาหารอันนี้จำเป็น ต้องให้ลูกกินนะแต่เวลาเขาความน่าสนใจคือเวลาเขาสื่อสารเขาไม่ได้มาเป็นพยาบาลที่แบบวิชาการ จ๋ามีแผ่นพับนั่นแหละบ้างแต่ไม่ได้เป็นพยาบาลที่อยู่ไกลกับคนเป็นพยาบาลเหมือนเป็นเพื่อนนะคะ
ก็เหมือนสถานีอนามัยของเราที่มันอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่ ค่ะเป็นเพื่อนกัน
ครับแต่ ของฟินแลนด์เขาทำมาก่อน ครับต่อเลยฮะ
เข้าไปถึงบ้านแล้วก็ไปคุยไปสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนด้วยสิ่งสำคัญคือจะต้องรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วพื้นฐานบ้านนั้นเป็นยังไงแล้วค่อยให้คำปรึกษาตามที่มันควรจะเป็นแล้วค่อยๆปรับ คือจะไม่สั่งว่าอันนี้ห้ามกินอันนั้นห้ามกินอันโน้นห้ามกินแต่เขาจะคุยกันก่อน
อย่างนี้โดยมาตรฐานที่เด็กฟินแลนด์ที่ออกมาก็จะมีความฉลาดมาตรฐานในระดับหนึ่ง ความฉลาดของผมหมายถึงว่า สมองพร้อมที่จะเรียนรู้สายตาหรือประสาทสัมผัสต่างๆ ก็จะมีมากกว่าเด็ก ที่อยู่ในประเทศที่รัฐบาลไม่ได้สนใจแบบนี้พูดอย่างนี้ได้ไหม
ว่าง่ายๆคือไอ้ปัจจัยสี่เรื่องการกินอยู่หลับนอนของเขามันเติมเต็มแล้วมันครบแล้วมันอยู่ในคุณภาพที่สูง
เนี่ยคำประโยคหลังนี่สำคัญคือปัจจัยสี่ที่มันคำง่ายๆในพุทธศาสนาก็มีพูดไว้นานแต่คุณภาพ
ค่ะ คุณภาพที่สูง
เขาดูอะไรคุณภาพ
ในอนามัยก็จะมีการวัดว่าเด็กโตตามเกณฑ์หรือเปล่า คือจริงๆมันก็เป็นจุยว่าที่เมืองไทยก็ถ้าเข้าใจไม่ผิดเมืองไทย
เมืองไทยก็ทำ
ก็ทำ ค่ะโตตามเกณฑ์หรือเปล่าได้อาหาร
แล้วพอคลอดมาแล้วนี่
เหมาะสมหรือเปล่า
ส่งเสริมให้ใช้นมแม่หรือนมผง
นมแม่ค่ะ
นมแม่ไม่มีนมผงเนี่ย
มีค่ะมีคือ
เขาจะให้เด็กกินนมผงเมื่อตอนไหน
นมแม่ไม่ได้เป็นสาระขนาดนั้นนะคะมันเหมือนกับว่าต้องขึ้นอยู่กับคุณแม่แต่ละคนด้วยว่ามีนมไม่มีนมถ้าจำเป็นคือคุณแม่ไม่มีนมนมผงก็
ก็จำเป็น
มาช่วยสนับสนุนค่ะ
ครับก็ดูอันนี้
ไม่ค่ะในสังคมไม่ได้เป็นสังคมที่บอกว่านมแม่เท่านั้นที่ดีแต่เป็นสังคมที่เข้าใจว่าแม่แต่ละคนไม่เหมือนกันในโรงเรียนเด็กได้กินนมนะคะกับอาหารกลางวันของเขาซึ่งเป็นนมคุณภาพดี คืออาหารนะคุณภาพดีมีครบทุกหมู่นักโภชนาการเป็นคนมาออกแบบว่าจะต้องกินอันนี้เท่านี้กินอันนี้เท่านั้นต้องกินนมเท่านี้แล้วก็ออกแบบมาเป็นอาหารกลางวันในโรงเรียนที่เด็กทานฟรี
ฟินแลนด์ทำยังไงในศูนย์ day care
เขามองว่า เด็กถ้าจะมา day care ต้องมีความสุขอันเนี้ยเป็นวิธีคิดพื้นฐาน
ต้องมีความสุข
มาเล่น
คือความสุขของเด็กก็คือการเล่น
เล่น
การมีความเป็นอิสระ
แล้ว ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าวันนี้อยากปีนต้นไม้ คุณไปปีน เพราะว่าในการปีนต้นไม้คุณจะได้รู้จักเปลือกไม้และคุณจะได้รู้จักแมลงบนต้นไม้และนั่นคือการเรียนรู้ของคุณ ดังนั้นฟินแลนด์มองว่าการ เราเอาคำว่าการศึกษาทิ้ง แต่การศึกษาของฟินแลนด์คือการเรียนรู้และซึ่งมันมีตั้งแต่เกิด จนถึงคุณตายรัฐบาลมีหน้าที่สร้างระบบ ที่ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้นี้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่คนเกิด จนถึงตายดังนั้น เด็ก วัยรุ่นผู้ใหญ่คนแก่สามารถหาอะไรเรียน จากโปรแกรมต่างๆที่รัฐจัดไว้ได้ตลอดเวลา
ผมถามนิดหนึ่งว่าเขาให้เด็กสัมผัสหนังสือเนี่ย ตั้งแต่ตอนไหน
เด็ก
ไม่ใช่เรียนหนังสือนะสัมผัสหนังสือเป็นเล่ม
เขาสัมผัสหนังสือจากการอ่านนิทานกับพ่อแม่เขาเป็นปกติ อยู่แล้ว ดังนั้นหนัง
แล้วพ่อแม่เล่านิทานให้ลูกฟังตั้งแต่ ออกมาเลย
ค่ะเป็น
ทั้งที่จะพูดไม่เป็น
เล่านิทานเนี่ยคือไม่ใช่พ่อแม่เล่าอย่างเดียวนะคะห้องสมุดประจำเมืองอ่ะก็จัดกิจกรรมเล่านิทานให้เด็กฟังเด็กตัวเล็กๆก็สามารถไปฟังนิทานจากคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่ได้เหมือนกัน คือเขามีกลไกหลายๆอย่างที่ช่วยพ่อแม่ในการเลี้ยงดูลูก ไม่ใช่ว่าเป็นงานของพ่อแม่คนเดียวแต่มันเริ่มในบ้านนะแต่เราก็จะมีองค์กรของรัฐที่เป็นองค์กรส่วนท้องถิ่นอย่างที่บอกว่ามันกระจายอำนาจดังนั้นองค์กรส่วนท้องถิ่นนั้นก็จะสามารถจัดกิจกรรมเพื่อช่วยส่วนนี้ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของเด็กเล็กในแต่ละชุมชน
การจัดกิจกรรมของการกระจายอำนาจขององค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาตรฐานเป็นยังไง
เท่า
มาตรฐานเท่ากันปะ
ฟินแลนด์อย่างที่บอกฟินแลนด์ไม่ค่อยชอบวัดมาตรฐานฟินแลนด์วัดผลปลายทาง คือถ้าคนของคุณมีคุณภาพคุณไปเช็ค GDP สิ
ไปเช็คที่ไหนนะ
คุณเช็ค GDP โดยรวมได้เลย
อ๋อ GDP
หรือคุณเช็คว่าโรงเรียนเนี่ยมี ผลสอบวัดมาตรฐาน ตอนเรียนจบ ต่างกันเยอะไหม คือฟินแลนด์จะเน้นระบบที่ทำทุกอย่างตามธรรมชาติแล้วก็ไม่จำเป็นว่าเด็กจะต้อง เรียนได้พร้อมกันทุกคนเขาเชื่อว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันมันมีช้ามีเร็วไม่เท่ากัน เริ่มเรียนประถม7 ขวบค่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นในโรงเรียนประถมของฟินแลนด์ที่ทำให้บอกว่าฟินแลนด์เป็น อะไรล่ะการศึกษาดีที่สุดในโลกเนี่ย
เขาจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือส่วน academic หรือว่าการเรียนที่เป็นวิชาการพื้นฐานและกิจกรรม เด็กฟินแลนด์ทำกิจกรรม เยอะ ด้วยความที่อย่างที่บอกกระจายอำนาจ อยู่ใน ชุมชน มันจะมีศูนย์กีฬามันจะมี ศูนย์กิจกรรมสันทนาการมันจะมีต่างๆนานาดังนั้นมันจะควบคู่กันไป คือเรียนวันนึงบางวันเลิกเรียนเที่ยงด้วยซ้ำ แต่ทำได้เพราะว่าหลังจากเที่ยงอ่ะเด็กๆก็ไปเล่นกีฬาบ้าง ไปทำนั่นทำนี่มีกิจกรรมให้ทำ ดังนั้นตอนที่เราเอาระบบบอกว่าฟินแลนด์ไม่มีการบ้านฟินแลนด์การบ้านน้อย แต่ยังมีคุณภาพเราต้องอย่าลืมว่าระบบโรงเรียนเขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เด็กได้เรียนนอกห้องเรียนด้วยและเขามี facility หรือเขามีสถานที่ให้เด็กๆได้ไปทำกิจกรรมและนั่นก็คือการเรียนรู้เหมือนกัน
พูดง่ายเขาทำให้ทั้งสังคมเป็นสังคมของการเรียนรู้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ ต่างประเทศยุโรปเนี่ยนะเขาจะพาเด็ก ไปพิพิธภัณฑ์เนี่ย ทุกวัย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าวัยเด็กพาพิพิธภัณฑ์แล้วก็ไม่ไปอีกเลยตลอดชีวิตจนจบออกจากโรงเรียนพอขึ้นป.4 ก็ไปป.5 ก็ไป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 เพราะว่ากระบวนการเรียนรู้ของเด็กแต่ละวัยในการมอง ข้างนอกเนี่ย มันไม่เหมือนกัน ฟินแลนด์ทำอย่างนี้ป่ะ
ทำค่ะก็คือ แล้วแต่คือฟินแลนด์เนี่ยให้อิสระกับโรงเรียนและครูในการจัดการเรียนรู้พิพิธภัณฑ์เป็นส่วนหนึ่งที่ เขาใช้ เป็นเครื่องมือสำหรับเรียนรู้อยู่แล้วจริงๆไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์ด้วย ธรรมชาติแวดล้อมโรงเรียนก็เป็นส่วนหนึ่ง สิ่งที่ฟินแลนด์มองคือ เกมบางเกมอ่ะมันใช้เพื่อการเรียนรู้ได้ เขามีสิ่งนั้น
แล้วเขาจะจัดยังไง ที่จะให้เด็กเรียนรู้จากเกม
ฟินแลนด์ค่อนข้างดังในการสร้างพวกแอปพลิเคชันเกมต่างๆเพื่อการศึกษามากค่ะดังนั้นครูเขาจะมีแคตตาล็อกที่ยิ่งใหญ่มากที่เลือกเกมแล้วก็พวกซอฟต์แวร์ต่างๆเอามาใช้ในห้องเรียนสมมุติเด็กสนใจเกม ฟินแลนด์จะสามารถ คือเขามีความเชื่อว่าเด็กเรียนรู้ได้จากทุกอย่าง เขาอาจจะบอกว่าสมมุติถ้าเป็นเด็กโตหน่อยชอบเกมนี้ใช่ไหม วิเคราะห์สิลองสร้างเกมแบบนี้ขึ้นมาสิ เดี๋ยวเราช่วยคุณ ดัง
ในห้องคอมพิวเตอร์
ในวิชาคอมพิวเตอร์
ในวิชาคอมพิวเตอร์
คุณก็เรียนเขียนโค้ดสิคุณจะได้สร้างเกมแบบนี้ได้ ดังนั้นคือ วิธีการมองการศึกษาฟินแลนด์คือทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้ได้อะค่ะ
อย่างที่คุณจุ้ยบอกไว้ว่าเราต้องนำไปสู่กระบวนการเรียนรู้ อยู่เสมอใช่ไหมแล้วก็ดูความสนใจของเด็กมีความสนใจ
ค่ะ แต่ละคน
แล้วก็ดึงความสนใจนั้นไปสู่กระบวนการเรียนรู้ใช่ไหมถ้าผมพูดอย่างนี้หัวใจของการศึกษาฟินแลนด์ก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การให้เรียนรู้ในสิ่งรอบๆตัวและความสนใจของเด็ก
การเรียนรู้ ใช่ค่ะเอามาเป็นตัวตั้ง
เท่าที่สัมผัสกับครูฟินแลนด์เนี่ยเป็นยังไง
ครูฟินแลนด์จะเป็นครูที่ได้พื้นที่ในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่เขาอยากทำในห้องเรียนได้ค่อนข้างอิสระและความอิสระนั้นนำมาซึ่งคุณภาพ คือครูเป็นอาชีพที่คนฟินแลนด์ให้ความนับถือแต่ไม่ได้ให้ความนับถือเหมือนประเทศไทย ที่เราจะกราบไหว้หรืออะไร ครูฟินแลนด์เขาเชื่อว่า คนกลุ่มนี้สร้างคนให้กับประเทศ ดังนั้น มันเป็นงานหนัก ถามว่าเงินมันได้เยอะไหมถ้าเทียบกับไทยเยอะแน่นอนเพราะว่า
ไม่ไปเทียบกับมาตรฐานของฟินแลนด์กับอาชีพอื่นสิ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหม
ไม่ได้เยอะแบบล้นหลามไม่ได้เยอะแบบวิศวะไม่ได้เยอะแบบหมอ
เทียบมาตรฐานฟินแลนด์เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากมาย
ใช่ค่ะ ไม่ได้เยอะมากมายเงินไม่ได้เป็นประเด็นแต่สิ่งที่เป็นประเด็นในระบบการศึกษาฟินแลนด์ที่ทำให้ครูอยากจะพัฒนาตัวเองอ่ะคือทุกๆสิ่งที่เขาทำเขาได้ค่าตอบแทนอย่างเหมาะสมเช่น เงินเดือนพื้นฐานเขาจะแบ่งเลยว่าคุณต้องทำงานอะไรบ้างจำนวนชั่วโมงเขาวัดอย่างยุติธรรมชั่วโมงเวลาเขาบอกว่าคุณมีสมมติคุณมี workload 16 ชั่วโมงคุณต้องทำงาน16 ชั่วโมง เขาคิดเลยว่าการสอนเท่าไหร่เตรียมงานเท่าไหร่ตรวจข้อสอบเท่าไหร่คือทุกอย่างเป็นระบบ ถ้าคุณจะต้องทำงานที่นอกเหนือจากการสอนคุณได้ค่าตอบแทน ถ้าคุณอยากออกไปช่วย เขาจะเป็นสหภาพครูในฟินแลนด์คุณได้เงินค่าตอบแทน คุณได้รับการอบรม ในการเข้าไปเป็น เขาเรียกว่าสมาชิกของสหภาพครู ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันได้รับค่าตอบแทนที่เขารู้สึกว่ามันเป็นธรรม
เดี๋ยวขอถามย้อนกลับดีกว่ามีเด็กหัวช้าไหม
มีค่ะ
มากไหม เพราะว่าดูมาตรฐานได้ดูตั้งแต่อยู่ในครรภ์ดูอาหารการกิน
แต่ในความบกพร่อง ทางการเรียนรู้น่ะมันบางทีอาจจะไม่ได้อยู่ที่อาหารอย่างเดียวมันอาจจะอยู่คือตั้งแต่เกิด
ก็ดูอยู่ที่ปัญหาทางเคมี
ใช่ค่ะ
ในตัว
ดังนั้นมีค่ะมีแต่ว่าระบบฟินแลนด์มองว่าเด็กพิเศษ ความพิเศษของเด็กเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การบกพร่องทางการเรียนรู้อย่างเดียวเด็กพิเศษเนี่ยถ้าฟินแลนด์เห็นเด็กที่ เริ่มมีปัญหาในห้องเรียนหรือใดๆก็ตามเนี่ยเขาจะเข้าไปช่วยทันที โดยที่แทบไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กพิเศษหรือบกพร่องทางการเรียนรู้อย่างที่เราเรียกกัน คือ เอาง่ายๆเช่น สมมุติพ่อแม่หย่ากันฟินแลนด์อัตราการหย่าสูงมากนะคะ
ทำไมอ่ะ
50
ไม่ค่อยมีความสุขเหรอ
จุ้ยมองว่า ด้วยความที่ทุกคนอยู่ได้ด้วยตัวเองเพราะเป็นรัฐสวัสดิการ ไม่ได้ต้องเดือดร้อนไม่ต้องพึ่งพากัน คือไม่รักกันก็สามารถสะบัดบ๊อบ เลิกกันโดยที่ไม่มีใครเดือดร้อนดังนั้นการหย่าเป็น เรื่องค่อนข้างปกติในสังคมฟินแลนด์สมมุติมีลูก ที่พ่อแม่หย่ากันคุณครูเนี่ยจะต้องเข้าไปดูแล การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เกิดขึ้นในเด็กเราจะต้องช่วยเหลืออะไรเด็กหรือเปล่าโรงเรียนมีนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนเขาก็จะดูแลในช่วงเปลี่ยนผ่าน ของเด็กเหล่านั้นว่ามีพฤติกรรมอะไรมีปัญหาหรือเปล่า อย่างนี้เรียกว่าการสนับสนุนที่ยังเป็นขั้นทั่วไปอยู่ ก็คือบังเอิญเด็กมีปัญหาช่วงนี้ของชีวิตครูก็จะเข้าไปช่วยดูแลแล้วก็ประสานงานกับที่บ้าน
กระบวนการเรียนรู้ของฟินแลนด์เนี่ยถ้าจะนำมาใช้ในเมืองไทยผมไม่ได้หมายถึงโรงเรียนเท่านั้นนะ เราคุยกันมาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงห้องเรียนหรือโรงเรียน ทำไงดี
ถ้าให้พูดแบบโลกแห่งความฝัน
เราต้องฝันเนี่ยเพราะว่าโลกความจริงมัน <laughs> ในเมืองไทยมันน่าเศร้าหมอง
กระทรวงศึกษาฟินแลนด์นะคะชื่อกระทรวงศึกษาและวัฒนธรรม มันคือการเปลี่ยนวัฒนธรรม
ของเราแยก
ของเรา
กระทรวงศึกษากระทรวงวัฒนธรรมเราแยก
แยกกัน เรายังมองว่าวัฒนธรรมเป็นเรื่องที่จำกัดมากแต่คนฟินแลนด์มองว่าวัฒนธรรมคือค่านิยม คือการสร้างพฤติกรรมต่างๆเพื่อให้เอื้อกับระบบการศึกษาที่มีคุณภาพดังนั้น หลายๆอย่างจะต้องเริ่มจากภาคสังคมและพ่อแม่ เข้าใจว่าการศึกษาเอาการศึกษาทิ้งไปก่อนมันคือกระบวนการเรียนรู้ พ่อแม่ต้องเข้าใจส่วนนี้ก่อนและ ต้องรู้ว่าตัวเองมีส่วนสำคัญมากๆในกระบวนการเรียนรู้นี้ของลูก เริ่มที่พ่อแม่ก่อน จุ้ยเคยถาม ประธานสหภาพครูในฟินแลนด์จุ้ยเคยถามเขาว่า คุณ ในประเทศที่ไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างซึ่งหมายถึงประเทศตัวเอง
ประเทศไทย
ระบบการศึกษาก็ไม่พร้อมโครงสร้างก็ไม่พร้อมครูก็ไม่พร้อม
วิธีคิดของพ่อแม่ก็ไม่พร้อม
ก็ไม่พร้อมไม่มีอะไรพร้อมเลย
วัฒนธรรมก็ไม่สอดคล้อง
ค่ะจะให้ฉันเริ่มจากตรงไหน
เขาตอบว่าไง
ครอบครัว
ก็ตอบง่าย
แต่ทำยาก
ใช่ไหม ใช่สิก็บอกเขาด้วยที่ครอบครัวก็ไม่พร้อมครับ
บอกค่ะ
นะครับว่าไง
แต่คุณต้องเริ่มจากตรงนั้นแล้วคุณก็ค่อยมาพัฒนา การศึกษาภาคบังคับ แต่ครอบครัวคือพ่อแม่ต้องกินอิ่มนอนหลับสามารถดูแลมีเวลาดูแลลูก ดังนั้นความเหลื่อมล้ำเป็นสิ่งแรกที่เราต้องจัดการเมื่อความเหลื่อมล้ำหายไป โครงสร้างมาจัดการที่โครงสร้างการศึกษาภาคบังคับจะต้องมีโครงสร้างที่ไม่บังคับเริ่มที่ครอบครัวโครงสร้างพื้นฐาน แล้วค่อยมาพัฒนาคุณภาพเป็นอย่างหลังสุดถ้ามองกระบวนการปฏิรูปการศึกษาฟินแลนด์ มันเริ่มจริงจังเมื่อยุค 70 นี่เราพูดกัน
ไม่นานนี่เองเนี่ย30 ปีนี่เองใช่ปะ
30 กว่าปีใช่ค่ะแต่นี่คือ30กว่าปีที่ทำงานอย่างหนักหน่วงที่ทำงานเขาทำงานกันอย่างมีเป้าหมาย
ฮะ
อย่างมี ธงว่าฉันอยากได้อะไรอย่างชัดเจน
เขามีธงอะไร
อย่างที่บอกเขาต้องการประชากรที่มีคุณภาพ
คุณภาพ
เพื่อที่ประชากรที่มีคุณภาพจะได้ใช้ทรัพยากร
คุณภาพเราให้ความหมายยังไง
เขามักจะบอกว่าดูง่ายๆไปดู GDP
GDP เหรอตัวบอกคุณภาพ
ส่วนหนึ่งค่ะ
GDP คืออะไรนะเดี๋ยวท่านผู้ชมอธิบายนิดหนึ่ง
รายได้ประชากรต่อหัว
แต่นั่นเขามาจากความไม่เหลื่อมล้ำแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
GDP ของฟินแลนด์จะแตกต่างกับ GDP ประเทศไทยเพราะประเทศไทยมันมีความเหลื่อมล้ำสูง
ใช่
พอ GDP มันไม่บอกเลย ว่าทุกคนมีความเสมอภาคกันในทางเศรษฐกิจและการเงินใช่ไหมหรือสินทรัพย์แต่ฟินแลนด์นี่มันบอก
ใช่ใช่ค่ะ มันบอก
เพราะเขาไปจัดการเรื่องความเหลื่อมล้ำก่อน
คือทุกอาชีพเป็นอาชีพ ที่สำคัญเท่ากันหมดในสังคมฟินแลนด์
ที่ จะต้องเน้นเรื่องคุณภาพ
ใช่ค่ะ
เรื่องสุขอนามัย
คือทุกอย่าง
เรื่องสิ่งแวดล้อม
ทุกอาชีพคือทุกอาชีพมีการเรียนรู้มีกระบวนการของมันดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณเป็นคนหนึ่งที่สำคัญในสังคมฟินแลนด์เท่าเทียมกัน
ก็คือกระบวนการจัดการเรียนรู้จัดการอบรมทำให้พ่อแม่มีทัศนคติมีความคิดที่ถูกต้องในเรื่องการเลี้ยงดูเด็กและเรื่องกระบวนการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยเขาทำยังไง
เขาทำตั้งแต่ครูก่อนเลยค่ะ ก็ต้องล้างสมองครูก่อน ให้ครูมองการศึกษาเป็นการเรียนรู้ก่อน ส่วนหนึ่งของการปฏิรูปการศึกษาฟินแลนด์คือการจับครูมานั่งคิดใหม่เลยว่าการศึกษาคืออะไรกันแน่ คุณไม่ได้มีหน้าที่ให้การศึกษาคุณมีหน้าที่สร้างพื้นที่การเรียนรู้ให้กับนักเรียนเมื่อคุณครูเข้าใจแบบนี้ตรงกับที่ เป้าหมายของรัฐบาลวางไว้เพราะในรัฐธรรมนูญฟินแลนด์บอกไว้เลยว่าการศึกษาจะต้องสร้างปัจเจกบุคคล ที่รู้จักตัวเองและสามารถพัฒนาตัวเองได้เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นครูและผู้ปกครองก็จะทำงานร่วมกันและ ครูก็จะมาทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง
อ๋อพอเราฟินแลนด์เขาจับครูได้ปุ๊บ ล้างสมองครูได้ปั๊บ
โถใช้คำนี้ค่ะ
ก็ใช้คำนี้นะมันง่ายดีเห็นชัดเห็นชัด ครูก็ไป พูดคุยกับพ่อแม่ ไปสร้างกระบวนการเรียนรู้กับพ่อแม่
ค่ะ
ที่ฟินแลนด์ว่าไงเรื่องนี้สื่อมวลชนกับกระบวนการเรียนรู้
สื่อเนี่ยมี ผลค่อนข้างมากนะคะเหมือนกันในฟินแลนด์ที่จะช่วยสร้างค่านิยมต่างๆอย่างที่บอกโรงเรียนฟินแลนด์มองทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ไม่ใช่การแข่งขัน เราก็จะไม่ได้มีการที่บอกว่าเด็กเก่งคือ แบบนี้เท่านั้นจะได้ต้องเรียนหมอเท่านั้นจะต้องมี GPA แบบนี้เท่านั้นมันก็จะไม่อยู่ในสื่อ มันจริงๆมันไม่ได้อยู่ในระบบวิธีคิดเขาเลยโรงเรียนจะไม่มีประกาศว่า โรงเรียนเราสอบเข้าหมอได้ กี่คน
ผมเป็นคนป่าโมกนะวันหนึ่งโรงเรียนประจำอำเภอเพื่อนผมเนี่ยรู้เดียวผมได้เข้าเตรียมทหารนะโอ้โหประกาศใหญ่โตเลยไม่มีฟินแลนด์
ไม่ มีลำดับที่ในห้อง ไม่มีมาสอบได้ที่เท่าไหร่แล้วต้องมานั่งเขียนว่าคุณสอบได้ที่เท่าไหร่คนเดียวที่เด็กจะต้องแข่งคือตัวเอง
ระบบการศึกษาที่สร้างความเสมอภาคสูงของฟินแลนด์ไม่ได้มาจากปัจจัยด้านการศึกษาเพียงอย่างเดียวแต่มาจากโครงสร้างพื้นฐานของสวัสดิการรัฐในฟินแลนด์ที่ทำให้เด็กทุกคนได้เข้าถึงโอกาสด้วย ข้อมูลเชิงสถิติของนายพาซีซาวเบิร์กนักการศึกษาชาวฟินแลนด์ที่เปรียบเทียบข้อมูลรายได้ประชากรในประเทศกลุ่ม OECD กับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของปิซ่าพบว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างการกระจายรายได้ของประชากรกับผลการเรียนของเด็กถึงจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่โดดเด่นชัดเจนแต่แสดงให้เห็นว่ายิ่งสังคมมีความเสมอภาคมากเท่าไหร่เด็กนักเรียนก็จะดูมีผลการเรียนดีขึ้นเท่านั้น ปัญหาเด็กเลิกเรียนกลางคันโรคอ้วนหรือการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นก็น้อยลงตามไปด้วยเมื่อเทียบกับประเทศที่มีปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนและคนรวย